สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV คืนนี้พรรคเพื่อไทยก็จะมีการปราศรัยใหญ่ที่วงเวียนใหญ่นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการปราศรัยไปเรื่อยๆ ภาพของการปราศรัยนั้นยังไม่มีนะฮะ แต่ก็เลยประมวลภาพในอดีตที่เคยมีการปราศรัยมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน นี่เป็นการปราศรัยของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่การปราศรัยของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปช เพราะฉะนั้นคนที่จะไปขึ้นเวทีก็จะไม่ใช่ แกนนำนปชแต่ว่าเป็นพรรคเพื่อไทย แต่ผมเชื่อว่าคนที่นั่งฟังก็จะเป็นคนที่ใส่เสื้อสีแดงอย่างนี้นั่นแหละนะฮะคงจะเป็นสิ่งที่ควบคุมมวลชนไม่ได้ว่าให้มาแล้วให้ใส่เสื้อ สีอื่น คือพูดง่ายๆฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่พร้อมที่จะใส่เสื้อสีแดง ทำให้ผมนั่งคิดดูอยู่ว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะหาเสียงสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ใช่ตั้งเวทีปราศัยคือจะตั้งเวทีปราศัยก็ทำไปผมคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการกระชับฐานเสียง อย่างที่มีผลมากที่สุดเนี่ย ดีที่สุดเนี่ยนะฮะไม่ต้องเสียเวลาไปเดินสายปราศัย ให้เหนื่อยหรอกครับออกผลงานออกมาที่มันโดนใจประชาชนที่ไม่ให้ฐานเสียงของพรรคนั้นผิดหวัง ออกผลงานออกมาแบบที่ให้โดนใจประชาชนเพื่อไม่ให้ฐานเสียงของพรรคเขาไปเลือกพรรคอื่น นั่นคือสิ่งที่ทำได้ เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ต้อง ทำสำหรับรัฐบาลนี้คือพูดง่ายๆไม่ต้องเต้นตามฝ่ายค้าน เรื่องอู่ตะเภาก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่มันมีเรื่องอื่นๆด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ต้องเต้นตาม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องคดีความต่างๆนะฮะการช่วยเหลือ ผู้ที่ เป็นเหยื่อของผู้ชุมนุมอันนี้พรรคเพื่อไทยได้ทำไปบ้างแล้วการเยียวยาผู้ชุมนุมแต่ว่าการจัดการกับรัฐบาลชุดที่แล้วการดำเนินคดีกับรัฐบาลชุดที่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่ และในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูกฎหมายฉบับต่างๆที่ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย ฐานเสียงกลุ่มคนเสื้อแดงเรียกร้องให้รัฐบาลนี้แก้ไข ให้ผลักดันอย่างเป็นรูปธรรมในสภารัฐบาลนี้ก็ยังไม่ได้ผลักดัน ถ้าทำทั้งหมดนั้นซึ่งผมไม่อยากจะมานั่งไล่เรียงดูอีกครั้งนะฮะว่ามันมีกฎหมายฉบับใดบ้างท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้มาตั้งแต่แรกทราบดีมันมีอยู่ประมาณ4ฉบับที่ต้องได้รับการแก้ไขถ้าคุณแก้ไขตาม ที่ ได้กำหนดมาตั้งแต่แรกจากที่ฐานเสียงเขาเรียกร้องมา วันนี้ไม่ต้องเสียเวลาไปปราศัยที่วงเวียนใหญ่หรอกฮะ คะแนนเสียงมันจะมาเองเผลอๆคะแนนเสียงจากคนที่เป็นกลางไม่ได้เลือกพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้สวมใส่เสื้อสีใดสีหนึ่งก็จะมาเลือกกันเอง นะหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับการริดรอนสิทธิประชาชนเรื่องของพรบการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เรื่องของการปล่อยโทษนักการเมืองปล่อยโทษการเมืองนะฮะ political prisoners เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ต้องคิดดูกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค ปราศัยก็ปราศัยไปแต่ว่าผลงานของรัฐบาลในที่สุดจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนนั้นกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง ซึ่งณเวลานี้หลายคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยไปก็ไม่แน่ใจ ว่าจะเลือกดีหรือเปล่าบังเอิญมันไม่มีที่อื่นให้ไปเลือก ก็ต้องเลือกพรรคเดิมนะฮะไม่อยากให้คนเลือกพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลเพียงแค่นั้นมันอ่อนเกินไป พูดถึงเรื่องที่น่าผิดหวังมากที่สุดแล้วผมไม่รู้ว่าจะโทษรัฐบาลไทยหรือโทษฝ่ายค้านของประเทศไทยหรือโทษคนไทยทั้งหมดเอาเป็นว่าผมโทษนักการเมืองทั้งหมดแล้วกันที่ไม่ take action เลยในเรื่องนี้หรือ take action ไปแล้วถึงเวลา ไม่ยอมรับผิดชอบ ฝ่ายค้านก็บอกไม่เกี่ยวนะฮะที่ไม่มีโครงการนาซาอู่ตะเภาไม่เกี่ยวเป็นความผิดของรัฐบาล คุณจะไม่เกี่ยวได้อย่างไรคุณเป็นคนตีเรื่องนี้ขึ้นมา ผมสามารถโทษได้ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งพันธมิตรทั้งสื่อที่พยายามเล่นกระแสนี้และผมก็จะโทษรัฐบาลด้วยผมก็จะโทษรัฐบาลด้วยที่ปล่อยปละละเลย แล้วเต้นไปตามกระแสคัดค้านเรื่องนี้ทั้งที่โพลสรุปออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วว่าประชาชนนั้นสนับสนุนส่วนใหญ่เกิน 50% สนับสนุนให้นาซามาทำโครงการนี้ที่อู่ตะเภา แต่ว่าสงสัยโปสเตอร์นี้สะท้อนความรู้สึกนึกคิดที่ชัดเจนที่สุดณเวลานี้ ไปดวงจันทร์ง่ายกว่ามาเมืองไทยผมยืมนิดหนึ่งในวันนี้นะฮะขออนุญาตภาพนี้ผมได้มาจาก เข้าไปดูใน Facebook ใน Twitter ไปดวงจันทร์ง่ายกว่ามาเมืองไทยคือไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นในเมืองไทยที่ทำให้ปัญหาการเมืองมันโสโครกจนในที่สุดแล้วรัฐบาลไม่กล้าทำอะไร ฝ่ายค้านกล้าทำทุกอย่าง ในที่สุดแล้วทำให้ผลประโยชน์ของชาตินั้นเสียหาย สงสัยตอนนี้ประเทศไทยไม่ต้องเรียนรู้อะไรแล้ว สงสัยไม่มีโอกาสที่จะร่วมมือแม้กระทั่งในเรื่องที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อชาติเลย สหรัฐเขาจะมาเอาประโยชน์อะไรไปจากไทยฮะจากโครงการนี้มีแต่เราได้ประโยชน์ นี่เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นวาทะแห่งสัปดาห์ก็คือไปดวงจันทร์ง่ายกว่า มาเมืองไทย แต่ถ้าจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทยเนี่ยนะฮะโทษทีผมแยกเรื่องโครงการนาซาอุตภเปาไปได้ไหมฮะเพราะเรื่องโครงการนาซาอุตภเปามันต้องเดินหน้าไปอยู่แล้ว แล้วเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่รัฐบาลไม่ take action แล้วปล่อยให้มีการเปิดประชุมสภาหนึ่งโดยใช้มาตรา 179 ถกกันในเรื่องนี้ทั้งที่ถ้าคุณจะถกเรื่องนี้คุณต้องถกตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้ว คุณมาถกตอนนี้นาซาวันนี้ยกเลิกโครงการไปแล้วนาซายกเลิกโครงการไปใครเสียหายเขาไม่เสียหายแล้วฮะประเทศไทยเสียหายนักวิทยาศาสตร์ของไทยที่มีโอกาสที่จะเรียนรู้ก็ไม่ได้เรียนรู้ อันนี้โทษรัฐบาลที่ไม่ take action แล้วเต้นไปตามกระแสฝ่ายค้านแต่ฝ่ายค้านถ้าคุณจะมานั่งบอกว่าคุณไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเป็นความผิดของรัฐบาลเพียงผู้เดียวคุณพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะคุณเล่นเรื่องนี้เต็มที่เหมือนกัน แต่แยกเรื่องนี้ออกไปเรื่องนาซาอุตภเปามันต้องทำอยู่แล้วโครงการธรรมดาธรรมดา ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐ หลายคนนั้นมีปัญหาเรื่องนี้ หลายคนมองว่าไทยนั้นไม่เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ทางทหารของไทยและสหรัฐมันไประดับที่เราให้สิทธิพิเศษกับสหรัฐอเมริกา โทษทีนี่เป็นเรื่องใหม่นะฮะ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่จะพบกันระหว่างพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย กับนายลีออนพาเนต้าเบอร์หนึ่งที่เพนตากอนผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไปที่ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐ มันอยู่ในระดับที่แน่นแฟ้นมาก ทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นมหาอำนาจที่มีอิทธิพลสำคัญประเทศหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเรามีความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีกับสหรัฐแล้วถึงเวลาเราไม่สามารถมีความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีกับประเทศจีนได้ ผู้นำทหารจีนเพิ่งมาพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับจีนก็ดี ดีเหมือนกันระหว่างสหรัฐกับไทยก็ดี ก็มีแต่เรื่องนี้แหละนะฮะเรื่องนี้ที่คัดค้านกันไปมากจนโครงการนาซาอุตภเปาล่ม ที่จะไปมีผลต่อความสัมพันธ์ที่ไม่เกี่ยวกับทหารแต่ว่าพลเรือนต่อพลเรือนที่อาจจะทำให้แย่ลง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐมันเป็นความสัมพันธ์พิเศษที่มีมานานหลายยุคหลายสมัยแล้ว และฝ่ายที่มานั่งกล่าวหาว่ารัฐบาลนี้จะเดินตามก้นสหรัฐโทษทีฮะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะเปิดให้สหรัฐเข้ามามีอิทธิพลทางทหารในภูมิภาคมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่พูดง่ายๆแทบจะไม่เกี่ยวเลยว่าจะเป็นรัฐบาลจากพรรคการเมืองไหนเพราะมันเป็นเรื่องที่บางทีมาเหนือกว่านั้น คนที่มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐก็รู้ดีเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากหรอกว่า ถึงเวลาถ้าเป็นรัฐบาลของคุณคุณจะ take action ที่แตกต่างเกี่ยวกับการ ปรับสภาพประเทศไทยกับอิทธิพลทางทหารของสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ไหม มันลึกกว่านั้นมันแน่นกว่านั้นเรื่องแค่นี้เรื่องนาซาอุตภเปาโครงการนี้ล้มไปชั่วคราวปีนี้มันไม่มีผลหรอกฮะ แต่ที่มันมีผลก็คือนักวิทยาศาสตร์ของไทยนั้นเสียประโยชน์ ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ควรจะเป็นโครงการที่เดินหน้าไปตามปกติ และพูดตามตรงเรื่องนี้มันไม่ต้องถึงขั้นเข้าคณะรัฐมนตรีเลยก็ได้ แต่ถ้าจะเข้าคณะรัฐมนตรีก็เข้าไป แต่มันไม่ต้องเข้าสภาแน่นอน 100% ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลขี้กลัวหรือฝ่ายค้านชอบตีเรื่องขึ้นมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบแต่ว่าเรื่องนี้โครงการนาซาอุตภเปาล้มรับไปเต็มๆทั้งคู่ทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลเสียโอกาสสำหรับประเทศชาติ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมจะเชิญชม เป็นฟีเจอร์พิเศษนะครับเป็นรายงานพิเศษที่ทาง รายการ Voice News ในช่วงเวลา 19 นาฬิกานะฮะถ้ามีคลิปเปิดคลิปเลยนะฮะอยากจะดูคลิปนิดหนึ่ง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาก่อนรายการ The Daily Dose เนี่ยเขาจะนำเสนอ เราจะมีรายการพิเศษหลายเรื่องนะฮะในอดีตที่ผมคิดว่าน่าชมแต่ว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดเพราะว่าไม่ค่อยจะเห็นสถานีโทรทัศน์ไหนในประเทศไทย
เปิดประตูคุกไทยเจาะการใช้ชีวิตหลังสิ้นอิสรภาพ
เข้าไปดูชีวิตของประชาช น
กินอยู่หลับนอนด้อยค่าความเป็นมนุษย์
ที่เป็นนักโทษ ที่อยู่ใน เรือนจำ คุกไทยทำลายคน
คนล้นคุกเรือนจำขาดงบ รัฐไม่เหลียวแล
คุกไทยทำลายคนชีวิตในเรือนจำของไทยนั้นต่ำกว่ามาตรฐานสากล
หรือเพราะประเทศนี้ไม่สมศักดิ์ศรีสามัญชน
ไม่ต้องพูดไปถึงประเทศแถบสแกนดิ
ติดตามในช่วง Voice News 19 นาฬิกา
เนเวียนอย่างเช่นนอร์เวย์สวีเดน
2-6 กรกฎาคมนี้ทาง Voice TV
นะฮะ ไม่ต้องพูดถึงประเทศพวกนั้น standard ประเทศพวกนั้นสูงกว่าปกติของโลกอยู่แล้วแต่ว่าเอา standard ปกติของโลกเรือนจำของไทยก็มีมาตรฐานที่ต่ำกว่าคุณภาพชีวิตมันแย่ขนาดไหน
เปิดประตูคุกไทยเจาะการใช้ชีวิตหลังสิ้นอิสรภาพ
คุกไทยทำลายคน ทำลายจิตวิญญาณหรือ conscience
กิน อยู่หลับ นอนด้อยค่าความเป็นมนุษย์
ของคนอย่างไร สัปดาห์หน้า
คนล้นคุก
นะครับ
เรือนจำขาดงบ
Voice News
รัฐไม่เหลียว
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดถึงเรื่องของช่อง 3 กับ Workpoint กันหน่อยฮะ ต้องปรบมือให้อาจารย์แก้วสารนติโพธินะครับกับคุณสารีอองสมหวังนะครับซึ่งนานทีปีหนแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งเดียวอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่ผมเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของคุณสารีอองสมหวังกับอาจารย์แก้วสารนติโพธิเพราะว่าคำสั่งของศาลปกครองที่จะ ช่วยเหลือผู้บริโภคในครั้งนี้ที่เป็นเหยื่อของ การกระทำของบริษัทเพียงแค่ 2-3 บริษัทเนี่ยเป็นสิ่งที่ ประชาชนนั้นรออยู่แต่ว่าอาจจะสายเกินไปเข้าใจว่าศาลเขาจะนัด ฟังคำสั่งคุ้มครองจอดำบอลยูโรในวันที่ 29 มิถุนายนนะฮะก็ ไม่ทันคืนนี้นะฮะไม่ทันแมตช์คืนนี้ระหว่างเยอรมนีกับอิตาลีแต่ว่าอาจจะทันแมตช์รอบชิงเขาจะนัด 29 มิถุนายน บ่าย 2 โมงนะผมอยากเห็นคำวินิจฉัยที่จะสร้างบรรทัดฐาน ให้บริษัทและสถานีที่ลงสัญญากันและถึงเวลาทำให้ประชาชนเกือบทั้งประเทศไม่มีโอกาสที่จะดูในสิ่งที่ควรจะมีสิทธิ์ที่จะดูบ้างเนี่ยผมอยากจะเห็นคำวินิจฉัยในแบบที่ เป็นธรรมต่อประชาชนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เสียหายคือใครรู้ไหมฮะ คนที่เสียหายคือ advertising agency หรือบริษัทต่างๆที่เอาเงินไปลงทุนโฆษณาเพราะคุณไปโฆษณากับสิ่งที่ในที่สุดแพร่ภาพออกไปแล้วลอยไปในอากาศไปที่ไหนก็ไม่รู้ ไปในหนวดกุ้งก้างปลาที่ประชาชนทั้งประเทศเขาไม่มีกันเพราะว่า ปัจจุบัน there is no free TV it's all paid analog what analog โอเคไปที่เรื่องของ censorship ดีกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับกสทช.สักเท่าไหร่คืออย่างนี้ฮะ ผมคิดว่าการที่จะไปจ้างคน 10,000 บาท แล้วนำทำ PR เพื่อรายการกระชากเรตติ้งในช่วงที่เวลาคนนั้นชมรายการกับครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมก็ไม่ได้มองว่า Workpoint หรือช่อง 3 ทำในสิ่งที่เหมาะสมที่ปล่อยให้มีเทปรายการซึ่งอัดเทปไปแล้วเนี่ยนะฮะ มีภาพที่มันไม่ค่อย เหมาะสมกับเยาวชนที่นั่งดูรายการในช่วง Family Time เนี่ยนะฮะตอนช่วงเย็นๆ หรือบ่ายๆ หรือค่ำๆของช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เห็นอะไรอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือมันผิดจรรยาบรรณในมุมที่ว่าคุณไปทำอย่างนี้เพื่อกระชากเรตติ้งมันช่วง Family Programming ใช่ไหมฮะ โอเค เพราะฉะนั้นในมุมนั้นก็ต้องโทษช่อง 3 กับ Workpoint แต่ผมคิดว่าเขาก็เรียนรู้แล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่บรรทัดฐานใหม่ที่แย่ไปกว่านั้น get ไหมฮะว่าผมเห็นว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสม แต่บรรทัดฐานใหม่ที่แย่ไปกว่านั้น ก็คือการที่กสทช กลายเป็นผู้พิพากษาไปแล้ว กสทช วันนี้สั่งปรับช่อง 3 500,000 500,000 ซึ่งอาจจะเป็นเงินน้อยสำหรับช่อง 3 แต่ว่า 500,000 กสทช สั่งปรับทั้งที่ถ้าคุณย้อนกลับไปดูภาพเนี่ย คุณไม่ได้เห็นหน้าอกของผู้หญิงคนนี้จริงๆนะฮะ มันถูกเซ็นเซอร์ไปแล้วโดยทางสถานีนะฮะ คือคุณไม่ได้เห็นนะฮะ ช่อง 3 self censor ตัวเองไปแล้ว แน่นอนโอเค การกระทำเพื่อกระชากเรตติ้งอันนั้นไม่ถูกต้องเคยพูดไปแล้วหนึ่งรอบ แต่เขา self censor ตัวเองไปแล้ว กสทช ปรับ แล้วถ้าเขาไม่จ่าย กสทช ยึดสัมปทานเหรอฮะ กสทช มีอำนาจผูกขาดขนาดนั้นเลยฮะ กสทช เป็นใคร ถ้าคุณมีอำนาจขนาดนี้วันหนึ่งคุณก็ abuse power ได้ คุณยึดสัมปทานได้ทุกช่อง แล้วคุณก็ไล่ปรับเขาเป็นล้านเป็นล้าน คุณเป็นนักตัดสินทางด้านจริยธรรมตั้งแต่เมื่อไหร่ นั่นคือกสทชเหรอฮะ อำนาจในการเซ็นเซอร์ชิพของกสทช มีมากเกินไป พักกันสักครู่ครับ เครื่องบินสองลำแล้วนะของตุรกีที่ถูกยิงตกในประเทศซีเรียนะครับ ก็เป็นปัญหาที่ทำให้ตอนนี้ทางซีเรียนั้นมองว่าประเทศตนเองนั้นเผชิญกับภาวะสงคราม และในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูเหตุการณ์ใกล้ๆกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรีย ตอนนี้ก็มีสถานีโทรทัศน์ของภาครัฐที่ถูกโจมตีถูกวางระเบิดโดยฝ่ายต่อต้าน แล้วทางซีเรียก็เชื่อว่าตุรกีนั้นช่วยเหลือฝ่ายต่อต้าน แล้วข้อมูลบางส่วนมันก็ระบุว่าเป็นความจริงคือกลุ่ม Free Syrian Army ก็ไปพักพิง นะฮะรักษาตัวในประเทศตุรกี อย่างที่ผมเคยรายงาน The Guardian ก็รายงานว่าซาอุดิอาระเบียนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย ตอนนี้ฮิลลารีคลินตันก็จะประชุมกับประเทศต่างๆ เรื่องซีเรีย ซีเรียกับตุรกีตอนนี้แทบจะรบกันแล้วในแบบที่เป็นการรบโดยมีตัวแทน ไม่ได้รบตรง ถ้าเกิดรบตรงๆ จะมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่านี้ แต่ว่าในทุกวันนี้ประชาชนชาวซีเรียที่เสียชีวิตไปก็ถึงหลักแสนแล้ว นี่เป็นสงครามที่ค่อยๆปะทุขึ้นมาเรื่อยบาชาลอาซาดผู้นำ ซีเรียนั้นอยู่ในห้วงเวลาสุดท้ายที่จะอยู่ในตำแหน่งแล้วก่อนที่เขาจะออกไป แต่เขาจะออกไปโดยที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากขนาดไหน อันนี้ไม่มีใครทราบ แล้วก็เป็นบททดสอบครั้งสำคัญสำหรับอับดุลลากูลประธานาธิบดีของตุรกี เพราะก็ไม่เคยเผชิญกับภาวะความขัดแย้งระหว่างประเทศที่รุนแรงขนาดนี้ นี่เป็นสงครามแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากจะเห็น แต่ว่าได้ค่อยๆเริ่มขึ้นมาแล้ว Daily Quote วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาตอนเหนือนะครับ อียิปต์เนี่ยนะมีการเลือกตั้งมูฮัมหมัดมอร์ซีชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีมาจากกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดอิหร่านดีใจมากฮะที่อียิปต์มาแนวนี้ กระทรวงต่างประเทศอิหร่านบอกว่า the revolutionary movement of the Egyptian people การปฏิวัติ ของประชาชนชาวอียิปต์ is in its final stages อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว of the Islamic awakening ของการตื่นตัวของชาวมุสลิมในประเทศอียิปต์ and a new era of change in Middle East รัฐบาลอิหร่านเชื่อว่าคนอียิปต์นั้นตื่นตัวขึ้นมาผ่านมุสลิมบราเธอร์ฮูดและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่จะต้องมีการปฏิวัติ แบบที่เคยเกิดขึ้นในอิหร่านในปี 1979 ประชาสัมพันธ์งานของ Voice TV หน่อยนะครับ จริงแล้ว Voice TV เนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยความตั้งใจของคนทำงานสื่อนะครับที่มุ่งสร้างเนื้อหาให้สติปัญญา เป็นเวทีเปิดกว้างให้ความคิดใหม่นะครับได้มีโอกาสแสดงออกอย่างสร้างสรรค์เป็นความกระฉับกระเฉง เป็นความรื่นรมให้กับคนในประเทศ ครบ 3 ปีแล้วนะจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกนั้น Voice TV เริ่มต้นในการทำงานปีแรกด้วยกำลังการผลิตรายการข่าวเพียงแค่วันละ 1 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ ไม่มีช่องออกอากาศเป็นของตนเองด้วยซ้ำไป แต่ก้าวมาถึงวันนี้ เราเติบโตเป็นสถานีข่าว 24 ชั่วโมง สามารถเข้าถึงผู้ชมได้ในทุกช่องทาง ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือ รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน แม้แต่ในลิฟท์ที่ทำงานทั่วกรุงเทพ เพราะฉะนั้นร่วมฉลอง Voice TV 3 ปีด้วยกันนะ วันอังคารที่จะถึงนี้ ที่นี่ Voice TV ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ มาร่วมงานกันนะฮะ เข้าไปลงทะเบียนกันนะครับ งานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะครับ มีแถลงข่าวหลังจากนั้นเนี่ยผมกับคุณคำผกาจะประชันความคิดกัน นะฮะ อันนั้นก็จะสนุกรับรองดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอน ท่านผู้ชมมีโอกาส Meet and Greet กับผู้ดำเนินรายการของทั้ง Wake Up Thailand ของดีว่าของฝ่ายข่าว คุณจะได้พบตั้งแต่คุณร่มเกล้า คุณจอม คุณตวงพร ดีว่า Wake Up ครบหมด มาลงทะเบียนกันนะฮะที่แฟนเพจของทาง Voice TV 100 ที่นั่งนะฮะ เท่านั้นรีบลงทะเบียนฟรีพบกันอังคารหน้าที่นี่ ทาง Voice TV วันนี้ลาไปก่อนครับ ติดตาม World Update สวัสดีครับ